เนาะที่เขาอยู่เลยเนาะมือเหลือนั่นน่ะก็เขาเขาหมอป่อหมอสุด เขาหมอป่อหมอสุด
คอนับสร้างการเมือง วันที่สิบสอง สองเดือนปีสองพันยี่สิบสอง หลายๆไผ่นับสร้างกันลองตับซึกไหลหมู่ไหลจุ่มแหล่ไหลปาติอีกป้าเงาไหลวันเมืองหนังตั้งหู้เผอตั้งหันมันเกี่ยวกันทัดสังในมันเป็นพ่อนดีแหละลองปานฟังกันอยู่ ว่นหนังในเสตีทัดสังกว่าจอมหนังลองเป็นเตะมีเตะในวันมือในแหล่มือนา วันมือในเฮาไลหันมันหนังกันตึกกันเจ้าคือในเมืองใต้หนังกันตึกกันเมื่อหนังตับปองจู้ตั้ง RCSS เป็นปังตึกกันอยู่เจอใน เฮาไลหันว่าเจ้าคือในเมืองใต้เผอกอเฮตตะคือเผอคือมันในเจอนั่นมีไต้ก้วยอันวนตะกูเจ้าคือ ในวันที่เจ็ด สองเดือนปีสองพันยี่สิบสองในมีลึกปืนเผาออกมาในเกมมุกจุ้มไต้ ซี เอส เอส ยู และ RCSS เคเข่งกัน ลองตาหาลองอุบโอเข้าหากันในเจ้าคือไต้หนังกันอีกป้าเจ้าคือในเมืองใต้กูหมู่กูจุ้มว่าไหน อีกเนื้อลองตั้งปลาเนื้อในเสเตทัดทองกว่าตีแก็บมันเป็นคักเป็นตอนจอมหนังขึ้นไหลนั่นอยู่ ปัญหาลงใต้แหล่เจ้าคือในเมืองใต้ วันเมื่อในอันเฮาไลทบอยู่อ่ำเจอปัญหาเจ้าคือในเมืองใต้แหล่ซึกมันมันเป็นปัญหาใต้แหล่เจ้าคือในเมืองใต้ ปัญหาลงอันในมันใหญ่หรือปัญหาใต้ดังมันเตเตอันยำเป็นมา วันเมื่อในเดลหันซึกใต้ RCSS ตั้ง SSPP เผยก็ว่าเตเอาเจ้าคือในเมืองใต้ปัดปื้นเป็นใหญ่หนังกัน กวยไปวนแหล่ตั้งเฮ็ดซ้ำแปลกเปิงกันไผ่ RCSS ซ้ำเขาเฮอเอากันเมืองโฮมกันไผ่ SSPP ซ้ำเอากันซึกโฮมกัน ไผ่ RCSS เล่นการเมืองจันสูงเอาการเมืองเป็นใหญ่ย่อมไว้กันซึก ไผ่ SSPP เอากันซึกเป็นใหญ่ถูกลีโฮมไผ่เกาะโฮมกว่ากูจุ้ม กวยกะจุ้มซึกใต้หนังกันเต้อ่ำโฮมการเมืองเต้เอากำมันเป็น ไผ่ RCSS มียังอันว่าเตเอาน้ำใจเฟตเลเสโฮมกันกูเจ้าคือปกป้องเมืองใต้เฮาเป็นเจ้าคือโฮมเมืองลูกเหลียวกัน SSPP ซ้ำอันเอาเมืองใต้เฮ็ดเป็นป๊อดเป็นตอน ตอนในเป็นปลองตอนในเป็นวะ ตอนในเป็นปะโอตอนในเป็นขังซากว่าอันเฮ็ดเฮาจื้อเมืองใต้หายไหลกว่า ดีเดมันเฮาหลู่อยู่หน้าการซึกโหมาเป้งกันอยู่หน้าการเมืองโหมาเป้งกันอยู่หน้าเมืองลูกเหลียวกันเสโฮมกันปกป้องวันเมืองเฮ็ดตาตื้อสัตว์เผอมัน ลองจึงในในกอบใต้เฮาหนังกันอ่ำเข้าหากันอ่ำอุบโอกันเฮาป่องเจอเฮ็ดเผอเฮ็ดมันเกาแค่เมื่อเมื่อแค่เกาเกาอ่ำนาลูเมื่อเมื่ออ่ำนาลูเกาแค่เข่งกันหาตั้งพิษกัน อ่ำหันดีกันแตกยายกันอ่ำม่นแม่กันพิษกันเนื้อเข่าแขมกันตายเนื้อลิ้นเป็นซึ่งในกว่า ลองเจอในมันเกี่ยวปืนหูไปหันกันเมืองเฮาเงียบจันเตียมเสือเก็บอ่ำคึดจันนั่นยาว ไล่อัน SSPP เฮ็ดอยู่ในมันเป็นไล่ปันเจ้าผ้ากูปอกนาตีเกานาตีเมาผิดกัน พันกันกับมือเหลียวซ้ำเอากองยื้อกันป้ออ่ำเป้ห้องเปิ้นมาจอย เหมือนมือปานนั้นป้อห้องมันมาซอยป้อเป้กว่าเย้าอยู่เตออำนาจมันวันเมื่อในก่อป้อ SSPP เป้กว่าเย้าตีอยู่เตออำนาจเผอในนั้นเฮาฮู้กันลีอยู่ อัน RCSS ว่าเฮากูเจ้าคือโฮมการเมืองกันโฮมการซึกกันโฮมผู้เขียนอันเลียวกันในนั้น SSPP และกูเจ้าคืออ่ำยอมหับยังหันว่าเป็นมหาวาตะเจ้าคือเหยอะในเย้า ซี เอส เอส ยู พอดเฮ็ดสัง วันเมื่อในหรือเสเฮาหนังกันอ่ำอุบกันไลเฮาหนังกันอ่ำแกลิดกันไลซ้ำเตอันห้วยเอาโฮมเอากูเจ้าคือ เข้าโฮมกันลองปากปึงแลการเมืองนั่นจ่องเตมีเผอเข้าโฮมหือ อ่อนตั้งสุดเฮาหลัวเฮาเฮาหนังกันป่องเจอกันอ่อนตั้งก่อน ลองเจ้าคืออันว่านั่นเฮาสั่งตีจังลัดความตีเตมันตาเกลิดปัญหากุลองลอง ซี เอส ยู นั่นมีไว้อยู่ก้วยกาอ่ำมีเสือมีจือมันก้วยมันอ่ำเป็นการกอบสังผู้เข้าจุ้มอ่ำเหตุการณ์เสจุ้มนั่นเยา เดเอาสังมาแนนาแทง SSPP RCSS เตยื้อกันเป็นสัง ซี เอส ยู อยู่ไว้เย็นเย็นอ่ำคัดใจอยู่หน้ากลางเสเกลิดปันในเป็นการเขาในอ่ำจากการเปิ้น เป็นหน้าจุ้ม ซี เอส ยู ก้วยรู้ปอ ซี เอส ยู ต้องหนึ่งเหตุกันเตอ่ำเป็นซึ่งไหนเขาว่าในลูกจุ้ม ซี เอส ยู ในอ่ำไลลองเสจุ้มอ่ำหู้การเมืองเต้เต้เสจุ้มเตไลว่าหนังไหน กอบสังเฮาตกล็อกแผนเปิ้นมาตาเส ปาร์ตี้สองปาร์ตี้ในเพอโกว่าเพอจะ อ่ำโฮมเป็นปาร์ตี้เหลียวไลป้อเอาการเมืองว่าย่ำเหลียวปาร์ตี้โฮเซอย่ำหรือปาร์ตี้เซอเพิกว่า ปาร์ตี้เซอเพิก มันเข้าอุบโอจอมซึกมันเสตะเนเจ้าคือไต้มันอ่ำยองอ่ำเสเผอแลอ่ำมีเผอไลเลือดไม้ลู่ตายย้อนมัน มันอ่ำเฮ็ดเฮาว่าตาไต้ไลเปียกเปิงกันก็เป็นปาร์ตี้การเมืองแลอ่ำใจก้นยีบกองกังมันเข้าอุบการเมืองจอมเผอตีเผอก็มันอ่ำมีดังพิษมันอ่ำไลเอาคนตายแลอ่ำไลเอาเมืองแจกปันเผอ ปาร์ตี้โฮเซอในอับผู้จะก้วยอ่ำหูอันเฮ็ดเฮาว่าตาไต้แตกกันในก็ป้าปาร์ตี้โฮเซอนั่นเย้าอย่าว่าตีเกลิดปัญหาไต้มันก็เข้าป้าจุกอยู่ไผ่แล้วไผ่หนึ่งเสซนไผ่จอมอันให้เราตับซึกสองอันลูกเป็นไฟต่อกันในกับไก่ปาร์ตี้โฮเซอก็ว่าละเย้า เป็นปาร์ตี้การเมืองมันมันก้วยอ่ำหูการเมืองอันปาร์ตี้โฮเซอกำแถมไผ่ SSPP และสันคัส RCSS อยู่ใน มันเป็นเปิงลงมันอันหนึ่งอันเฮ็ดเฮาไต้เฮาอ่ำมีดียุ่มยำกัน เมื่ออ่อนตั้งในใต้เฮาอ่ำไลซุ่มเมืองปันมันใต้ซุ่มอาณาจักรปันมันก้วยเมืองใต้ก็ตึกเป็นเมืองใต้อยู่วันเมื่อในอ่ำเมืองนั้นเย้าอาณาจักรก็ซุ้มเมืองก็ซุ้มเมื่อนามะเมืองใต้อันวานั่นที่เอาตีไหลมาลาด แต่ยังตึกเจอแก็บวนปอดต่อกันฮอลุบกันตกลุกจูงจันกันเขารับสิ่งอยู่ติ๊กติ๊กกอมสั่งปวาในจึงกอบใต้อ่ำมีปีญาการเมืองนั่นเย้า ใต้ใหญ่กันมากอบน้ำเสือเก็บต่อกันไหลสืบไหลปันใต้เฮาไหลซุ่มเมืองมาอ่ำหู้ไหลสืบไหลปันเย้ามันอ่ำเจอเปิ้นนิกนำอ่ำเจอย้อนเป็นนำเสือมันเป็นย้อนใต้เฮาย่ำมันเป็นย้อนใต้เฮาห้ำตั้งหู้การเมืองตาเข้าเย้านั่นเย้ากอบอ่ำมีตั้งหู้การเมืองแหละถูกก้นต่างคือเอาเฮ็ดเครื่องมือเลียนหัวเฮามาไหลสืบไหลปันต่อหันถึงวันมื้อในลีปิ่นแลกจึงหือพ้องมือเหลียว RCSS SSPP โลปิ่นแลกไล่ตั้งน้ำภาย RCSS ในเอาการเมืองจันสูงปนตีเรียนจอมหนังเงาไล่อาชาและเมืองวันตกเรียนเกมสูงปนแห้งการเมือง RCSS ในเรียนต่ออาชาเตละอยู่ก้วยกะมาเรียนต่อจุ้มอันอำหู้การเมืองในตีซุ้มเข้ายามหางแฮนก้วยการเมืองอัน RCSS เรียนอยู่ในเรียนจอมหลวงปองจึงมันเขตไทยอเมริกันเจอในก้วยกาจัน RCSS ซ้ำเป็นจุ้มลึกพื้นก้วยมันเฮ็ดซ้อมเกมการเมืองเปิ้นอำไลเอามาเจอในการลุกพื้นในก่ออำมีเผอป่องเจอจอมกำลืนมาเตเป็นลุ่มฮอลอฮะเละก้วยการเมืองในลีเลียนเฮากึ่งตันเงาไล่มุกจุ้มเฮาลีเลียนเฮางำแม่นกันดังก้นอันเข่งตาเฮาหมอกกันนั่นก้วยผู้เขียนเฮาอันว่านั่นมันมักสังเฮาโหลหู้มันมักการเมืองหะมันมักกันซึกหะโหหมอด้วยพอมันมักกันซึกเอาการเมืองกว่าต่อมันก็อ่ำมีพรหลีมาไลพอมันมักการเมืองก็เอากันซึกกว่าต่อมันก็ตื้นอ่ำลีมาไลเหมือนเมื่อเหลียวในผู้เขียน RCSS ในเขามักกันซึกซ้ำเอาการเมืองต่อเขาอยู่ติ๊กติ๊กก็สุดที่มันอ่ำมากนะเขาหือเตเอาเตแลเอาการซึกต่อขึ้นเอิบสุดปันยอมปันเปิ้นแลเฮาเปิ้นมาอุบเฮาในอ่ำตอนหันต่อสู้กันเฮาโอนนนเย้าก่อนสั่งเตมีไล่อุบกันอันในหลู่ป่องเจอภาย SSPP ในหู้กันซึกก้วยการเมืองอ่ำมีจันเสียอิดการเจอจัดอันว่านั่นแค้นไว้ไกลๆถูกลียุกจันการเมืองเฮาสูงเสในแลถูกลีวนป้าเจอจัดเสียอิดอ่อนหนึ่งปางตึกอันว่าในมันอ่ำมีพรดีสังเพอไลคำพรลีพรจ้ามันตึกตาเผอตึกตาสังถูกลีมีไปวนเสียอิดอ่อนหนึ่งอ่ำหู้การเมืองปานาลาลาก็อันเป็นอยู่ย่ำเหลียวในพรหลีพรจ้าหันอยู่เตอตาเย้าเป็นเพอไลเป็นเพอซุ้มเป็นเจ้าคือเพอไลลู่ตายไลหยาบผึดไลตุกขะไลไปไลผานพอมาด้วยขึ้นนาง SSPP ในเตเอาผู้ก้อนตับกองขึ้นบาเนออันเขาคัดจะลือปืนเกาะเป็นไปมักมีสุนโตก้วยกอบนั้นเผอก็คัดเจอตามีจันตาไลนากันดีก้วยอ่ำมีว่าเตเฮถือเฮาปัญหาลงใต้ในตีลุดยอมเขาว่าเตอ่ำเสปอว่า SSPP เตเป็นอันเป้ปุนไลยิบเมืองในก่อนละก้นเมืองใต้ตีตุกขะตีกดพันน่าเลอเสมือปานมันหนึ่งเห็นเกาปากเกาซิบเจอนั่นก่อนในเต้เกาคาฮัดลัดกอบเนื้อมันเป็นไปมักมีหลายๆรู้อ่ำไปว่าสังเมื่อเร็วในด้วยก่อนละเนื้อนาตี SSPP กุ้มกำในป้อเป็นตีก้นคอนตีไลเงินเขากว่าหิมซื้อเต็กซื้อเอาเฮินเตไว้เหตีไฮตีนาของก้นเมืองในเขาเอาตีเหลอมีบเอาตีนั่นตาก้นเนื้อปืนตีซ้ำถูกหำตับเต็กเต็งเกี่ยวเลยลองในเตแหนตีอันก้นหูจักนำแหละอันเป็นเตมีเตตีหนึ่ง ป้อว่าตัดให้ปาไหนกวนอ่ำหู้อ่ำมีกวนอ่ำยำเพียวกำเอกไว้ตีนั้นในเจ้าหน้าเขาถูกเต็กซื้อกาขันปอเมื่อเหลียวกวนปืนตีเขาอ่ำมีสุนกว่าหากินเล่งต้องถูกปิกอึดไว้การเงินเขากวนปืนตี ปอมาด้วยตีในเขายำกวนเมืองอันกับกินขันจะลงตันในอ่ำปันกวนปืนตีเฮ็ดหากิน ปออาหนามีในมือเต็มทนเย้าไหนเต เตนาเหลือซึกมันเฮ็ดปันเฮาไหลปากปูนก่อนในเย้า ปอมาด้วยไล่ลัด เอส เอส พี พี ในตาเตมุนแม่ขึ้นเปิงเขาในมันอ่ำเป็นไรเอาไปมังมีว่าก้วย ปองก้อหมูในก็ไหลเอามาตีสอบไปกำทุนหันมีเดียเตรียมไว้มีหนังในค่ะเหมื่อสูงตั้งเซ็งค่ะ